بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเรามุ่งมั่น พยายามที่จะสร้างสรรค์ ความดีงามให้ก่อเกิดขึ้นในสังคมให้มากที่สุด นะครับ โดยเราตระหนักอยู่เสมอว่า หน่วยเล็กๆของสังคมนี่แหละ ถ้าเป็นหน่วยที่มีแต่ความดีงามแล้วเราก็ สังคม ก็จะดีงามในท้ายที่สุด นะครับหน่วยเล็กๆของสังคมก็คือครอบครัว นะครับบ้าน ที่อยู่อาศัยของแต่ละคนของแต่ละครอบครัว ถ้าบ้านของเราเป็นบ้านที่ดีเต็มไปด้วยความดีงาม ไร้ ความเลวร้าย ไร้สิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนสิ่งที่เป็นอบายมุขสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีในบ้านของเรา ทุกคนที่อยู่ในบ้านของเรา เป็นคนที่มุ่งมั่นความดีงาม ไม่มีอบายมุขเกิดขึ้น มั่นใจเลยนะครับว่าสังคมโดยส่วนรวมก็จะเป็นสังคมแห่งความดีงามก็จะเป็นสังคมที่ปราศจากอบายมุขนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในครั้งนี้เรา มาพูดคุยกันถึง เนี่ยมะความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงมอบได้ทรงประทานให้กับองค์บ่าวของพระองค์ นะครับ ซึ่งถ้าเราจะมองถึงเนี่ยมะความโปรดปรานแล้วเราก็มากมายเลยนะครับในชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ทรงสร้างให้เราเป็นมนุษย์ ไม่ได้สร้างให้เราเป็นสิ่งอื่นอันนี้ก็เป็นความเมตตาเป็นความโปรดปรานจากพระองค์อย่างยิ่งแล้ว นะครับอีกทั้งพระองค์ยังสร้างให้เรานี่มีสุขภาพร่างกายที่ครบถ้วนสมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ไม่พิการไม่ป่วยไม่ไข้อย่างเช่นทุกวันนี้หลายคนนะครับหรือว่าส่วนใหญ่ในหมู่พวกเราเนี่ยก็เป็นคนที่ ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บมารบกวนอะไรอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องสำนึกในความโปรดปรานของ องค์พระผู้เป็นเจ้าให้มาก ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมานั่งคิดคำนวณถึงความโปรดปรานที่พระองค์มอบให้กับชีวิตของเราแล้วก็นับไม่ถ้วนเลยครับพี่น้องมันมากมายเกินกว่าที่เราจะนับถ้วนนะครับ วะอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮิลาตุฮซูฮา หากสู่เจ้าทั้งหลายจะนับความโปรดปรานเนี่ยมา แห่งอัลลอฮ์แล้วก็นับไม่ถ้วน อันเนื่องจากมันมีมากมายเหลือเกินนะครับในชีวิตของเราเนี่ยเอาแค่ตัวของเราเรือนร่างของเราเนี่ยเราก็นับไม่ถ้วนแล้ว ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์มอบให้กับเรานี่มากมายสุดที่จะพรรณนาเลยจริงๆทั้ง อวัยวะร่างกายของเราสุขภาพร่างกายของเราภายนอกภายในทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างและสิ่งที่เรากำลังได้รับอยู่ณเวลานี้ จนกระทั่งทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปลอดภัยอย่างปกติสุขนะครับสิ่งรอบข้างของเรา ที่ปลอดภัยเหล่านี้คือเนี่ยมาคือความโปรดปรานทั้งสิ้นดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับผู้ศรัทธาจะต้องสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆทีนี้พอเรามาดูว่าแล้วเนี่ยมาความโปรดปรานอะไรที่ถือว่าเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ได้มอบให้กับผู้ศรัทธาอย่างพวกเรานะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ อันอิสลาม การที่พวกเราได้น้อมรับอันอิสลามได้มีอิสลามเป็นวิถีแห่งการดำเนินชีวิต ถือได้ว่าเป็นความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มนุษย์บนโลกใบนี้ อีกไม่น้อยอีกจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่เขายังไม่ได้รับ ยังไม่ได้สัมผัสยังไม่ได้ลิ้มรสกับความหวานฉ่ำความสวยงามของอันอิสลาม บางคนเนี่ย เสาะแสวงหาสัจธรรมที่แท้จริง ให้กับชีวิตของเขาเนี่ย เขาต้องใช้เวลาหลายปีต่อเนื่องกัน กว่าจะเจอกับสัจธรรมที่แท้จริงซึ่งได้แก่อันอิสลาม เห็นไหมครับบางทีเราได้ยินบางคนบอก ศาสนานั้นเขาก็เคยเป็นมาแล้วศาสนานี้เขาก็เคยเป็นมาแล้วศาสนานี้เขาก็เคยเข้ามาแล้ว แต่ว่า ศาสนาเหล่านั้น ไม่อาจที่จะ หยิบยื่นสัจธรรมความจริงความผาสุกที่แท้จริงให้กับชีวิตของเขาได้ ในท้ายที่สุด เขามาเจอกับอันอิสลาม อัลลอฮุอักบัร คนอย่างนี้นะครับพี่น้องเมื่อเขาเจอกับอันอิสลามเราจะสังเกตเห็นได้ว่า เขาจะรักหวงแหนอิสลามอย่างมาก เป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่เขาเสาะแสวงหาเดินหาวิ่งหา มาช้านานและในท้ายที่สุดเขาก็มา พบเจอ จนได้ อัลลอฮุอักบัรปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นตั้งแต่หน้าประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน ในปัจจุบันก็มีนะครับ ในยุคที่พวกเรากำลังใช้ชีวิตอยู่นี่แหละ นะครับมีบางคนที่เขาเปลี่ยนมาแล้วหลายศาสนา แต่สุดท้ายเขามาเจอกันอิสลาม นะครับและเมื่อถามเขาว่า เป็นยังไงบ้างเขาบอกเหมือนสิ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิตและวันนี้เขาเจอแล้ว แล้วเป็นอย่างไรบ้างสุดยอด ดีที่สุดเลยทีเดียว เป็นสิ่งที่เขารักและหวงแหนมากเขาพร้อมที่จะทนุบำรุง ถนอมรักษาปกป้องรักษาเยี่ยงชีวิตเลยทีเดียวอันนี้เราก็เคยได้ยินจากพี่น้องมุอัลลัฟบางคน เปิดพูดออกมาอย่างนี้เลยแสดงความในใจที่เขาได้สัมผัสได้พบเจอกับอิสลาม อัลลอฮุอักบัรดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับอันอิสลามจึงเป็นเนียมะห์เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียว ก็สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องชูโกรขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ตักดีรได้กำหนดให้เราเนี่ยได้มีโอกาสน้อมรับอันอิสลามพระองค์ได้กำหนดให้อิสลามเนี่ยมาถึงตัวเรา อัลลอฮุอักบัร พี่น้องที่รักทั้งหลายครับอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่าละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุม หากพวกท่าน ชูโกรขอบคุณ แน่นอนฉันจะยิ่งเพิ่มให้อีก วะละอินกะฟัรตุมอินนะอาซาบีละชะดีด และถ้าหากพวกท่านเนรคุณ ไม่สำนึกในบุญคุณ อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงอาซาบการลงโทษของฉันนั้นแสนสาหัสยิ่งนัก อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าฉันจะริบเอาความโปรดปรานอันนั้นคืน ฉันจะยึดคืน เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันถ้าส่งค่างวดไม่ทันหรือไม่ยอมส่งค่างวดแล้วเป็นไงบ้างครับ ถ้าบิดพลิ้วเขาริบคืนเขา ยึดคืน ท่านี้อัลลอฮ์บอกไม่ได้ริบคืนไม่ได้ยึดคืนนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้อัลลอฮ์ก็ยังคงให้และมีหนำซ้ำอัลลอฮ์อาจจะให้ มากยิ่งขึ้นไปอีกแต่ ระวังให้ดีนะอินนาอาซาบีละชะดีดแท้จริงการอาซาบการลงโทษของฉันนั้นแสนสาหัสยิ่งนัก พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ก็น่าจะเป็นความเข้าใจพอสมควร ที่จะทำให้เราเกิดความตระหนักว่าอิสลาม ที่เรากำลังน้อมรับที่เรากำลังนับถือที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยนี่แหละคือเนียมะห์ความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เรามาดู พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์พูดถึงอันอิสลาม ผมคิดว่ายิ่ง จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกมั่นใจในอันอิสลามมากยิ่งขึ้นและมีความรู้สึกภูมิใจในต่ออันอิสลามมากยิ่งขึ้น นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม แท้จริงศาสนาณที่อัลลอฮ์นั้นคืออันอิสลาม นั่นแสดงว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ ได้รับการพระราชทานมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้กระทั่งคำว่าอิสลาม ก็ไม่ใช่ได้มาจากการตั้งชื่อโดย มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่า มาลาอิกะฮ์ญิบรีลเป็นคนตั้งชื่อให้ หรือว่านบีอาดัมเป็นคนตั้งชื่อให้ไม่ครับ แม้กระทั่งชื่อศาสนา ก็ยังเป็นถ้อยคำที่ได้รับการพระราชทานมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมครับพี่น้องยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียว พี่น้องลองเปรียบเทียบดูคนบางคนเนี่ยนามสกุลพระราชทานเป็นไงบ้างครับอัลลอฮฺภูมิอกภูมิใจเล่าสู่ลูกหลานแล้วก็โอ้โหรักหวงแหน ปกป้องตระกูลนี้กันอย่างมากเลยไม่ยอมเปลี่ยนแต่งงานแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนตามสามีเพราะมาชาอัลลอฮ์ อะไรครับนามสกุลพระราชทานจากกษัตริย์จากในหลวง เห็นไหมครับ แต่นี่เรายิ่งใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ ศาสนาที่เรากำลังน้อมรับที่เรากำลังนับถืออยู่ตรงนี้ คือคำว่าอิสลาม อิสลามไม่ใช่มาจากการตั้งชื่อของบรรดาโตคูนักวิชาการ หรือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งชื่อนี้หรือว่ามาลาอิกะฮ์ญิบรีลซึ่งเป็นทูตระหว่างอัลลอฮ์ กับบรรดานบีเนี่ยมาลาอิกะฮ์ญิบรีลเป็นคนตั้งชื่อนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ถามว่าคำว่าอิสลามเนี่ยมาจากไหนมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งใหญ่มากสำคัญและยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ในครั้งนี้นะครับอิสลามความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ นะครับ สิ่งสำคัญที่ทำให้เราต้องตระหนักในเรื่องนี้นั่นก็คือ ชื่ออิสลามเนี่ย เป็นคำที่ได้รับการพระราชทานมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับก็ในครั้งนี้ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้กันนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันอีกถึงอิสลามความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ในครั้งและโอกาสต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์